ชายแดนบ้านเราอยู่ๆทหารไทยก็ไปเหยียบโดนกับระเบิดนะครับมีเรื่องข้อเท้าหนึ่งรายที่เหลือก็มีแรงอัดที่หน้าอกทีนี้มันก็กลายเป็นกระแสนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงมาเป็นในบ้านเราได้ยังไงและเมื่อวานนี้เราเพิ่งบอกเองว่าการที่นายกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยอาจจะเป็นรอกระแสมันเงียบพอมีแบบนี้ไม่เงียบแน่ๆฮะ
ครับ ใช่ ไม่เงียบแล้วจะกลายเป็นว่าสุดท้ายมันจะย้อนมากลายเป็นแรงกดดันมาที่รัฐบาลเพราะตอนนี้ถ้าดูในกระแสในโซเชียล
ครับ
นะครับเห็นชัดเจนว่าไม่ใช่แต่รัฐบาลที่โดนกดดันนะครับตอนนี้กองทัพก็โดนกดดันแล้วว่าทำไมถึงไม่ตอบโต้ให้คนไทยสักทีนะครับ
ฮะ หรือไปพูดประมาณว่าทำไมต้องพูดเหมือนหาทางลงทางออกให้กัมพูชา
ใช่ครับนี่นะฮะเราก็เลยไปรวมมานะฮะนี่นะฮะอันนี้เป็นพลทหารที่คนนี้นี่คือบาดเจ็บสาหัสที่สุดนะครับคือทั้ง3ท่านเนี่ย2ท่านเนี่ยบาดเจ็บไม่ค่อยสาหัสเป็นแรงอัดระเบิดแต่อีกท่านหนึ่งเนี่ยขา
นะครับ ครับ ฮะเป็นแรงอัดเฉยๆ
เสียขาไปนะครับนี่นะฮะ
ซ้ายนะครับนะฮะก็คนไทยก็เริ่มอึดอัดทำไมถึงอยากให้ตอบโต้เหลือเกิน
ครับ ครับ
ไม่ต้องรบก็ได้แต่มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วเราโดนทำมาตลอดเราเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวทำไมถึงไม่มีอะไรเลย
เนี่ยเราย้อนดูง่ายๆนะครับอย่างเมื่อวานเรื่องทุ่นระเบิดใช่ไหมครับก่อนหน้านั้นเป็นความวุ่นวายที่ปราสาทเตมันทมพอเราจะล้อมรั้ว
ฮะ ครับ ครับ
บอกว่าล้อมไม่ได้เดี๋ยวยุ่งแน่
เดี๋ยวจะลบเลย
แล้วยังไงแล้วมันของเราหรือเปล่านะฮะ
แล้วเราทำอะไรได้
คนอึดอัดกรณีปิดด่านพอคุยไปคุยมาเอ้านี่ไม่ใช่ไทยปิดนี่เขาปิด
ครับ ฮะ
<laughs> นะฮะ
แล้วเราทำอะไรไม่อธิบาย
สี่พื้นที่ฟ้องศาลโลกไปท้วงบ้างหรือยัง
ครับ นี่นะฮะ
ในคนไทยก็สงสัยอยู่
สงครามข่าวสารหลายคนบอกมันเป็น
ครับ
I.O. แต่ I.O. จริงๆภาครัฐก็ทำได้ก
ครับ
็ให้ข้อมูลฝั่งเราสิที่มันถูกต้องไม่ใช่ฟังดูแล้วเงียบนะครับ
ครับ
ก็มีการปราบแก๊งคอลอาชญากรรมออนไลน์ไปจับเครือข่ายที่เกี่ยวกับเขาแล้วก็มีเสียงคนไทยก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อย happy เมื่อก่อนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยโอเคกับรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศแต่ดูเหมือนวันนี้เมื่อวานกับกองทัพก็ถูกตั้งคำถามแล้วนะครับ
ใช่ครับเรื่องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเท่าที่ดูก็เหมือนจับปลายแถวทั้งนั้น
ครับ
ก็ยังไม่เห็นเป็นตัวใหญ่ที่ไปสนิทกับผู้มีอำนาจฝ่ายนู้นโดนจับสักทีอันนี้มันก็เห็นว่าเอ๊ะหรือว่ามีการเจรจากันเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าอันนี้คนก็ตั้งคำถามกันมากครับ
ครับ ครับไปที่ท่านแม่ทัพภาค2นะครับก็บอกอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราออกจากฐานปฏิบัติการไปนะครับไปทั้งหมดเนี่ย14
ครับ
รายด้วยกันแล้วก็ไปเหยียบกับระเบิดก็อย่างที่บอกไปว่ามี3รายรับบาดเจ็บ1รายเนี่ยขาซ้ายขาแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นแรงอัดไปที่หน้าอกนะฮะ
ครับ ครับ ทีนี้ปัญหาคือมีการไปตั้งคำถามนะครับเพราะว่า
ครับ
ข่าวแรกที่ออกมาจากกองทัพภาคที่2เนี่ยก็คือบอกว่าเป็นระเบิดเก่า
ครับ
พอไปถามฝ่ายการเมืองคือท่านภูมิธรรมนะครับซึ่งตอนนี้ ก็คือเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นรักษาการนายกด้วยนะครับ
ครับ
ก็มาพูดทำนองว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงนะนี่นะ
เอ้า ทั้งที่ท่านกำกับดูแลระดับนี้มันต้องมีข้อมูลเลยไหมฮะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะแต่ในขณะที่ข้อมูลที่เราได้มามันเป็นอีกอย่างหนึ่งไปแล้วนะฮะคือข้อมูลจากทางทหารเหมือนกันนี่แหละกลายเป็นว่า
ครับ ครับ
จุดที่ไปเกิดเหตุมันมีสองประเด็นอันนี้คือเศษของระเบิดที่เราไปถ่ายรูปมาแล้วก็มาเปรียบเทียบนะครับเราก็พบว่า
ครับ
จุดที่มันเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งมันน่าจะอยู่ในเขตไทยชัดเจนนะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่อยู่ในเขตไทยเราจะลาดตระเวนได้ยังไง
ครับ เราคงไม่สุ่มสี่สุ่มห้าข้ามไปฝั่งเขาแล้วเดี๋ยวจะเป็นประเด็น
ใช่ เพราะเป็นการเส้นทางลาดตระเวนของเรา
ครับ
แล้วเราไปเหยียบนะฮะสองคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกพื้นที่สีเขียวเดี๋ยวถ้ามีภาพขยับไปดูนะครับพื้นที่สีเขียวเป็นแผนที่นะครับ
คือ ตรงนี้เนี่ย
เนี่ย
ปกติเนี่ยเวลาเขามีตรงนั้นมันเป็นแหล่งทุ่นระเบิดอยู่แล้วแต่มันเคยผ่านการตรวจสอบมาแล้วเก็บกู้ทำลายมาแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนมันน่าจะหมดไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วอยู่ๆกลับมาได้ไงฮะ
เป็นทุ่นระเบิดสังหารเป็นพื้นที่ที่มีการวางทุ่นระเบิดตั้งแต่ยุคสงครามเขมรแดงเขมรสามฝ่ายและพวกนั้นนะครับแล้วก็มีต่างชาติเนี่ยเข้ามาช่วยเรานะฮะแล้วก็มีการเก็บกู้เราเนี่ยมีหน่วยนะฮะเขาเรียกหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม
ครับ ครับ ครับ
นะหน่วยที่เขารับผิดชอบตรงนี้เขาเรียกนปทเนี่ยนะครับเนี่ยนะพื้นที่สีเขียวนี่เขากู้ไปหมดแล้วนะครับถ้าเผื่อระเบิดเจอเนี่ยมันจะต้องเป็นรุ่นนี้ฮะนะ
นี่ ครับ แล้ว Type 72B
อันนี้
เป็นของเก่าที่เขาใช้กันตอนนู้น
ครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยมันมาเจอก่อนแล้วนะครับ
PMN 2 เป็นรุ่นใหม่
น่า
ไม่ใช่ไอ้รุ่นที่เขาเก็บกวาดได้ก่อนหน้าคำถามคือไอ้รุ่นใหม่เนี่ยมาจากไหนเพราะถ้าเป็นเก็บแบบรุ่นเดียวกันถ้ามันตกค้างจริงมันควรจะเป็นรุ่นเก่าเหมือนกัน
ครับ ใช่และพื้นที่เนี้ยมันเป็นสีเขียวแบบนี้ไปแล้วเนี่ยแปลว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วแต่กลับไปพบทุ่นระเบิดล่าสุดอีกซึ่งพบเมื่อไม่กี่วันก่อนที่จะระเบิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พบมาเนี่ย2 จุดแล้วก็มาสุดท้ายมาระเบิดอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับไปต่อท่านผู้ชมฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าโดยหลักใหญ่ใจความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น ในแผ่นดินไทย
ครับแล้วอันนี้คือทุ่นระเบิด
นะฮะ รายละเอียดอันนี้ตัวที่ระเบิดเลยใช่ไหมครับพี่ก๊อฟนะฮะ
ใช่ครับคือตัวที่ระเบิดเลยครับ
นี่ ก็คือเป็นตัวนี้ฮะมาน่าสนใจว่า ผลิตเนี่ยรัสเซีย
ครับ
แต่เขาบอกว่าเวียดนามอาจจะมีใช้
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้จริงเราไปไม่น่ามีอะไรแบบนี้
ครับ
เพราะเราไปลงนามในอนุสัญญาด้วย
อนุสัญญาออตตาวา
ว่าเราจะไม่ผลิตซื้อเก็บแล้วก็ใช้
ครับ นะฮะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ นำมาคือมีการซื้อต่อกันมาแล้วก็ส่งมาที่เราอันนี้พลโทกนกนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่2ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อเช้าคุณอ๋องสัมภาษณ์เอง
ครับ พูดกันเมื่อเช้าครับเขาบอกว่าปกติทุ่นระเบิดเนี่ยที่ใช้ในกัมพูชาจะมาจาก2ประเทศก็คือเวียดนามกับจีนของเราเคยมีในสมัยก่อนแต่ของเราจะนำเข้าจากสหรัฐไม่เกี่ยวอะไรกับแถวนี้เลยแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วยนะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงเนี่ยนะครับถ้าให้คาดการณ์เนี่ยระเบิดที่พบน่าจะมาจากฝั่งนู้นแล้วดูจากเส้นทางลาดตระเวนก็น่าจะเป็นเขาน่ะรุกแผ่นดินเข้ามาเพื่อวางกับระเบิด
ครับ นะถ้ามีแผนที่ก็ลองขึ้นดูนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็คือเสียงบ่นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เราบอกนะครับอันนี้เนี่ยมันกลายเป็นกระแสตีกลับเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะทำยังไงกับปัญหานี้นะครับ
ครับ ฮะ ครับแล้วก็คะแนนนิยมรัฐอย่างที่บอกไปว่าเอ๊ะอยากจะฟื้นขึ้นมาหลังจากคลิปเสียงสมเด็จฮุนเซนพอกลายเป็นประเด็นแบบนี้กองทัพออกมาบอกแบบนี้รัฐบาลมี action แบบนี้หลายคนบอกไอ้ที่หวังจะฟื้นมันอาจจะไม่ใช่แล้วนะสิครับ
ครับ ครับฉะนั้นเรื่องนี้มันกลายเป็นเดิมพันครับก็คือว่าถ้าเรายังอยู่นิ่งแบบนี้ยังปฏิเสธรอตรวจสอบข้อเท็จจริงมันเหมือนกับเราเนี่ยพ่ายแพ้กัมพูชาทุกวัน
ฮะ ครับ
นะทั้งสงครามข่าวสารสงคราม fake news สงครามข่าวจริงสงครามข่าวปลอมอะไรเราแพ้หมด
ครับ ฮะ
คือเราไม่ได้พ่ายแพ้เหมือนยอมแพ้แต่มันเหมือนกับว่าคนไทยรู้สึกอึดอัดครับ
ครับ
อย่างเนี้ย เขาก็สามารถที่จะมีการเสนอกันมานะครับว่า เราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมานั่งตรวจสอบอะไรแล้วคือเราร้องเรียนเลยได้ไหม
เออ ครับ
ไปที่เพราะว่าการมีทุ่นระเบิดถูกวางไว้เนี่ยโดยที่มันไม่ใช่ทุ่นระเบิดของเราเนี่ยมันก็ต้องอนุมานไว้ของเขา
ครับ อืม
ก็มันผิดอนุสัญญาออตตาวาอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ร้อง UN ได้กระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่ได้เลยครับ
ครับแล้วทำหรือยังนะฮะอีกด้านหนึ่งฮะกระบวนการนี้ที่บอกไปของออตตาวาเนี่ยเขาบอกแล้วว่าไอ้การใช้แบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะทำได้หลังจากที่ลงแล้วไทยก็ลงกัมพูชาก็ลงนามในอนุสัญญานี้แล้ว
ใช่นี่นะ
แล้วกับระเบิดมาได้ยังไง
ครับ
ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่บอกว่าท่านนายกเองจะมีประเด็นเรื่องการไปชี้แจงเรื่องคลิปเสียงแล้วก็บอกว่าอาจจะมีการขอเลื่อนนะครับประมาณสักครั้งหรือ2ครั้งก็คือกล่าวว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะเงียบๆก็ยังคุยกับพี่ก๊อฟเลยว่าถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรไทยกัมพูชาโผล่มานะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นไอ้ที่ยืดไปไม่เงียบนะพี่ก๊อฟ
นี่ฮะอันนี้ที่เราเอามาให้ดูเมื่อวานว่าเป็นแผนการสู้คดีของท่านนายกเราจะบอกว่าถ้าเผื่อเรายังเดินเกมอย่างนี้ต่อไปนะครับคือโอกาสที่เรื่องมันจะเงียบและท่านนายกรอดจากศาลเนี่ยมันจะยิ่งยากขึ้นเพราะว่ากระแสมันจะตีกลับอย่างตอนนี้คุณอ๋องเนี่ยไปตรวจสอบในโซเชียลมีเดียเนี่ยคือคนบ่นไม่ใช่บ่นเฉพาะรัฐบาลคือรัฐบาลเขาบ่นอยู่แล้ว
ครับ ครับ โอ้โห ครับ
บ่นถึงกองทัพแล้วว่าเหมือนกับไม่แสดงศักยภาพสักทีอึดอัดมากนะครับอันนี้มันเป็นเหตุที่มันสะเทือนการเมืองด้วยครับ
ครับ ใช่ครับอ่ะก็ติดตามกันต่อท่านผู้ชมครับหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีกันแล้วกันครับ